เครื่องซักพรมเครื่องดูดฝุ่น ตัวซักเบาะผ้าตัวนี้นะครับ เป็นแบบไร้สายพร้อมแท่นชาร์จนะ น้ำหนักเบาของ IRISOHYAMA นะครับ ตัวนี้ RNS-B 200D นะครับ พลังแรงดูดน้ำได้นะ เป็นงานสำหรับดูดเปียกนะครับ เพราะว่าปกติต้องใช้เครื่องที่เป็นแบบถังงานอุตสาหกรรมถึงจะดูดได้นะ แต่ตัวนี้งานของ IRISOHYAMA ทำมาเพื่อใช้ในครัวเรือนนะครับ พลังแรงดูดน้ำเข้ามาอยู่ตรงนี้นะ เวลาใช้งานก็คือฉีดน้ำพรมไปที่ตัวเบาะผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นซักผ้าก่อน แต่คราวนี้พอเราซักแล้วมันจะจมลงไปในส่วนที่เป็นซึมซับไปในผ้าหรือว่าฟองน้ำนะครับ ต้องใช้ตัวนี้ที่เป็นหัวขัดตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูดขึ้นมานะเขามี option ตัวนี้เอาไว้ซอกซอน จุดที่เอาไว้ทำความสะอาดลึกอย่างเช่น ตัวเบาะผ้าสักหลาดบนหลังคาหรือว่าเบาะไอตัวพรมที่อยู่ตรงข้างใต้เนี่ยครับ ข้างใต้ที่เบรกนี่อะไรเงี้ยมันซอกซอนไม่ได้นะ ต่อจุ๊บเข้าไปตรงนี้เนี่ยแล้วก็บิดเข้าล็อก เสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปดูดในส่วนของจุดซอกซอนเล็กๆได้เลยนะเนี่ยชุดนี้มีประกันงานของ IRISOHYAMA JPQ Japan Quality ตะกร้านี้เลยครับ